พัดไม่เป็นไรค่ะพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะคะสวัสดีค่ะ ปริยฉัตรกล่าวกับชัยวัฒน์ก่อนที่จะกดวางสาย ข่าวที่ออกอากาศทางโทรทัศน์ทำให้พ่อของเธอตกใจเป็นอย่างมาก ซึ่งมารุตและวรางคณาก็รีบโทรมาหามิลดาทันทีที่มีข่าวออกไปเช่นกัน ขาดก็แต่เมคินเท่านั้นที่ไม่ได้โทรมาหาทั้งเธอและมิลดา ปริยฉัตรที่อยู่ในชุดนอนขยับขึ้นมานั่งบนเตียงนุ่มก่อนจะใช้หมอนพิงหลังของตัวเองเข้ากับหัวเตียง เธอขมวดคิ้วพลางคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้า จริงอยู่ว่าเมคินเป็นผู้บงการเรื่องทั้งหมด แต่จากเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นทำให้เธอเชื่อว่าชายหนุ่มไม่น่าจะเป็นผู้บงการเพียงแค่คนเดียว เพราะคนร้ายได้ลงมือตอนที่มิลดาอยู่กับเธอ หากเป็นเมคินจริงๆจะกล้าลงมือโดยไม่ห่วงความปลอดภัยของน้องสาวตัวเองเลยหรือ ขณะที่ปริยฉัตรกำลังใช้ความคิดอยู่นั้น มิลดาก็เดินออกมาจากห้องน้ำโดยมีผ้าขนหนูพันกายเพียงผืนเดียว ปริยฉัตรรีบเบือนหน้าไปทางอื่นเพราะเนินอกขาวที่มีหยดน้ำเกาะอยู่ทำให้มิลดาดูเซ็กซี่จนเธอแทบจะห้ามใจไว้ไม่ไหว เธอพยายามเตือนตัวเองไม่ให้ทำรุ่มร่ามกับอีกคนจนกว่าเธอจะอธิบายทุกอย่างให้มิลดาฟังจนจบ มิลดาใช้เวลาไม่นานในการแต่งตัวก่อนจะก้าวขึ้นมานั่งบนเตียงและจ้องมองใบหน้าของปริยฉัตรเพื่อเป็นการบอกว่าตอนนี้เธอพร้อมแล้วที่จะฟังเรื่องราวทั้งหมดจากปากของคนตรงหน้า แต่ยังไม่ทันที่ปริยฉัตรจะได้พูดอะไร เสียงเตือนจากสมาร์ทโฟนของมิลดาก็ดังขึ้นเสียก่อน เธอหยิบมันขึ้นมาดูและพบว่าเป็นกิรนันท์ที่โทรมาหา มิลดาลังเลใจว่าควรจะรับสายดีหรือไม่เพราะตอนนี้เธอสนใจเรื่องของคนตรงหน้ามากกว่า และอีกอย่างเธอไม่ต้องการจะสานสัมพันธ์กับกิรนันท์อีกต่อไป เพราะเธอรู้หัวใจของตัวเองแล้วว่ารักคนตรงหน้ามากเพียงใด ดังนั้นเธอจึงอยากใช้เวลาทุกนาทีของชีวิตกับคนที่เธอรักให้คุ้มค่ามากที่สุด เธอรู้ดีว่าเธอเป็นคนเห็นแก่ตัวแต่จะทำอย่างไรได้ในเมื่อเธอไม่สามารถรักคนอื่นได้อีกแล้ว รับสายเถอะค่ะ ปริยฉัตรบอกมิลดาเพราะเห็นว่าอีกคนไม่ยอมรับสายเสียที แต่ มิลดายังลังเล รับสายแล้วก็บอกเขาไปว่าน้องมิ้นมีคนรักแล้วต่อไปไม่ต้องโทรมาอีก ปริยฉัตรกล่าวพลางยิ้มที่มุมปาก ตอนนี้เธอมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมแล้วว่ามิลดารักเธอมากขนาดไหน เพราะแม้จะเผชิญกับอันตรายแต่อีกคนก็ยังเลือกที่จะตายพร้อมกับเธอ มิลดารู้สึกเขินขึ้นมาเล็กน้อยเมื่ออีกคนเอ่ยคำว่ารัก เธอรับสายตามที่พี่สะใภ้บอก สวัสดีค่ะพี่นัน สวัสดีครับน้องมิ้น ตอนนี้น้องมิ้นปลอดภัยดีใช่ไหมครับ พี่เพิ่งได้ข่าวเมื่อกี้ ก็เลยรีบโทรมาหาทันทีเลย กิรนันท์กล่าวด้วยท่าทีร้อนใจ มิ้นปลอดภัยดีค่ะ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ พี่ก็ต้องเป็นห่วงน้องมิ้นอยู่แล้วล่ะครับ ก็น้องมิ้นน่ะเป็นว่าที่แฟนของพี่นะครับ ชายหนุ่มกล่าวเสียงหวาน เขามั่นใจอย่างเต็มที่ว่าจะได้เลื่อนขั้นมาเป็นแฟนกับมิลดาในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน เพราะเท่าที่ได้คุยกันนั้น ดูเหมือนว่าทั้งเขาและมิลดาค่อนข้างคุยกันถูกคอเลยทีเดียว ขอบคุณนะคะพี่นัน ที่พี่นันให้ตำแหน่งมิ้นเป็นถึงว่าที่แฟน แต่มิ้นต้องขอโทษด้วยนะคะ คือมิ้นมีคนที่มิ้นรักแล้วล่ะค่ะ มิลดาพยายามปฏิเสธชายหนุ่มอย่างนุ่มนวลที่สุด อะไรนะครับ ชายหนุ่มอุทานด้วยความตกใจ ก็ตามที่มิ้นบอกนั่นแหละค่ะ มิ้นพูดแค่นี้หวังว่าพี่นันคงจะเข้าใจนะคะ มิลดารีบกล่าวตัดบท เพราะเธอไม่ต้องการที่จะต่อความยาวสาวความยืดอีก ครับ ชายหนุ่มกล่าวด้วยความตกใจ เพราะเขาไม่คิดว่ามิลดาจะเอาแต่ใจถึงขนาดนี้ เนื่องจากที่ผ่านมา มิลดาพูดจาสุภาพและอ่อนหวานกับเขาเสมอ หรือว่าเขารู้จักผู้หญิงคนนี้น้อยเกินไป งั้นก็แค่นี้แล้วกันนะคะ วันนี้มิ้นเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว มิ้นอยากพักผ่อนค่ะ มิลดากล่าว ก่อนจะกดวางสายไป หลังจากที่กิรนันท์รับคำ เมื่อวางสายแล้ว มิลดาก็ค่อยๆเลื่อนใบหน้าเข้าไปใกล้ๆปริยฉัตร เธอจ้องมองใบหน้าของคนตรงหน้านิ่ง พลางนึกเอะใจอะไรบางอย่าง คนที่อยู่ตรงหน้าเธอนั้น นอกจากรูปร่างหน้าตาแล้ว แทบจะไม่มีอะไรที่เหมือนกับพี่สะใภ้ของเธอเลยสักนิด ไม่ว่าจะเป็นลักษณะการพูดหรือนิสัย เธอเคยคิดว่าที่พี่สะใภ้เปลี่ยนไป น่าจะเป็นเพราะเสียสติจากเหตุการณ์ที่รถเบรกแตกในคราวนั้น แต่มาคิดๆดูแล้ว เธออาจจะเข้าใจผิดทั้งหมดเลยก็ได้ คุณไม่ใช่พี่พัดใช่ไหม คุณเป็นใครกันแน่ แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้น มิลดาถามออกไปด้วยหัวใจที่เต้นระรัว เธอไม่เข้าใจตัวเองเลยสักนิด ว่าทำไมถึงถามอะไรแบบนั้นออกไป แต่เธอก็ไม่สามารถห้ามตัวเองได้ เพราะความรู้สึกของเธอมันฟ้องว่าคนตรงหน้าไม่ใช่ปริยพัฒน์ ปริยฉัตรยิ้มบางๆให้กับมิลดา พลางคิดในใจว่าเมื่อมาถึงขั้นนี้แล้ว อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด และไม่ว่าต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร เธอก็ยินดีที่จะยอมรับกับผลของการกระทำนั้น ชื่อของพี่คือปริยฉัตรค่ะ ชื่อเล่นคือฉัตร ส่วนอาชีพคือทนายความ พี่เป็นฝาแฝดกับปริยพัฒน์ และสุดท้ายพี่มีเมียอยู่หนึ่งคน ชื่อมิลดาค่ะ ปริยฉัตรอธิบายให้มิลดาฟังอย่างชัดถ้อยชัดคำ มิลดาตกตะลึงกับสิ่งที่คนเอ่ยออกมา แบบนี้ก็แปลว่าคนตรงหน้าไม่ใช่พี่สะใภ้ของเธอ แล้วนี่เธอควรดีใจหรือเสียใจ และพี่สะใภ้ตัวจริงอยู่ที่ไหนกัน มิลดารู้สึกสับสนเป็นอย่างมาก สารพัดคำถามประเดประดังเข้ามาในหัว เธอจึงพยายามตั้งสติอย่างเต็มที่ และมองคนตรงหน้าอีกครั้ง ก่อนจะหยิบหมอนที่วางอยู่ข้างๆตัวปาใส่ใบหน้าของปริยฉัตรเต็มแรง โอ๊ย ปริยฉัตรร้องด้วยความตกใจ ซึ่งมิลดาก็ไม่ได้หยุดอยู่เพียงเท่านั้น เธอรีบขยับเข้าไปประชิดตัวของปริยฉัตรก่อนจะผลักให้เจ้าตัวนอนราบลงไปกับเตียงนุ่ม จากนั้นจึงใช้หมอนกดเข้าที่ใบหน้าของปริยฉัตรด้วยความโมโห นี่แน่คนบ้า ทำไมต้องหลอกมิ้นด้วย คนนิสัยไม่ดี มิลดากล่าวด้วยความโมโห น้องมิ้นคะ เบาก่อนค่ะพี่หายใจไม่ออก ปริยฉัตรเอ่ยด้วยน้ำเสียงอู้อี้ และพยายามตะเกียกตะกาย เพื่อให้ใบหน้าของตัวเองหลุดจากแรงกดของคนเด็กกว่า หายใจไม่ออกเหรอ งั้นมิ้นตีแทนก็ได้ มิลดาเอ่ยอย่างเอาแต่ใจ ก่อนจะดึงหมอนออกมาจากใบหน้าของปริยฉัตรและฟาดเข้าที่ลำตัวของอีกคนแทน โอ๊ย พอแล้วค่ะน้องมิ้น พี่กลัวแล้ว ปริยฉัตรกล่าว พลางใช้แขนปัดป้องหมอนที่ถูกอีกคนเหวี่ยงมาใส่ร่างของเธอเป็นระยะระยะ กลัวเหรอ ที่หลอกมิ้นทำไมไม่เห็นกลัวมิ้นเสียใจบ้างล่ะ รู้ไหมว่าที่ผ่านมามิ้นต้องทุกข์ใจมากแค่ไหนกับเรื่องของเรา มิลดากล่าวเสียงสั่น หยดน้ำตาของเธอรินไหลลงบนแก้มใสทั้งสองข้าง แต่มือก็ยังไม่หยุดใช้หมอนฟาดเข้าที่ลำตัวของอีกคน เมื่อได้ยินเสียงร้องไห้ของมิลดา ปริยฉัตรก็รีบยันตัวลุกขึ้นจากที่นอน และดึงหมอนออกจากมือที่เริ่มอ่อนแรงของมิลดา ก่อนจะดึงร่างของคนเด็กกว่ามากอดไว้แน่น และปล่อยให้หยดน้ำตาไหลอาบแก้มทั้งสองของตนเช่นกัน ไม่ใช่แค่น้องมินที่ทุกข์ใจอยู่คนเดียวหรอกนะคะ ที่ผ่านมาพี่เองก็ทุกข์ใจมาตลอดเหมือนกัน แต่พี่ก็พูดอะไรไม่ได้เลย ปริยฉัตรกล่าวเสียงสั่น หยดน้ำตาที่ร่วงหล่นทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองได้ปลดปล่อยความทุกข์ทั้งหมดออกไปจากหัวใจ เพราะเธอไม่ต้องทนเก็บความลับอะไรอีกต่อไปแล้ว และนั่นก็ทำให้มิลดาเริ่มตั้งสติได้ คุณทำแบบนี้ทำไม ต้องการอะไร มิลดาถามปนเสียงสะอื้น ปริยฉัตรคลายวงแขนที่กอดมิลดาออกช้าๆ ก่อนที่ทั้งคู่จะมองลึกเข้าไปในดวงตาที่แดงก่ำจากการร้องไห้ของกันและกัน ปริยฉัตรใช้มือเช็ดน้ำตาที่เปื้อนแก้มของมิลดาอย่างเบามือ ซึ่งคนเด็กกว่าก็เช็ดน้ำตาให้เธอเช่นเดียวกัน สักพักทั้งคู่จึงสามารถควบคุมอารมณ์ได้ เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวพี่จะเล่าเรื่องทั้งหมดให้น้องมิ้นฟัง ปริยฉัตรกล่าวและยิ้มบางๆให้กับมิลดา เมื่อเห็นว่าอีกคนพร้อมที่จะฟังเรื่องราวต่างๆแล้ว ค่ะ มิ้นพร้อมแล้ว มิลดาเอ่ยกับคนตรงหน้า พลางสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก่อนที่ปริยฉัตรจะเริ่มต้นเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้มิลดาฟังอย่างหมดเปลือก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เธอและปริยพัฒน์ต้องพลัดพรากจากกันไปตั้งแต่ที่ยังเป็นเด็ก รวมไปถึงการลอบสังหารแฝดพี่ของเธอด้วย ไม่น่าเชื่อเลย มิลดากล่าวด้วยสีหน้าครุ่นคิด หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด ใช่ค่ะ แต่มันคือเรื่องจริง และเรื่องที่จริงที่สุด คือพี่รักน้องมิ้นนะคะ ปริยฉัตรกล่าว พลางมองสบตากับคนเด็กกว่า เพื่อถ่ายทอดความรู้สึกทั้งหมดให้อีกคนได้รับรู้ ซึ่งมิลดาเองก็รับรู้ได้ว่าปริยฉัตรรักเธอมากมายเพียงใด และเธอเองก็รักคนตรงหน้ามากเช่นกัน แต่เธอก็มีเรื่องหนึ่งที่ยังสงสัยและต้องการคำตอบจากปริยฉัตร มิ้นยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากถามคุณ ว่ามาเลยค่ะ จากที่คุณเล่ามาทั้งหมด ผู้บงการคือพี่เมฆใช่ไหม มิลดาเอ่ยถามเสียงสั่น หัวใจของเธอเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้น ภายในใจภาวนาขอให้ปริยฉัตรปฏิเสธว่าไม่ใช่ ปริยฉัตรถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เธอกลัวเหลือเกินว่าคำตอบของเธอจะทำให้มิลดาต้องเสียใจ แต่เมื่อมาถึงขั้นนี้ ไม่ว่าช้าหรือเร็ว มิลดาก็ต้องรู้อยู่ดี ใช่ค่ะ ปริยฉัตรตอบสั้นๆ เพียงเท่านั้น น้ำตาของมิลดาก็เอ่อคลอที่ดวงตาทั้งสองข้างของเธอทันที เธอยอมรับว่ารู้สึกผิดหวังที่พี่ชายของเธอนอกใจภรรยาไปมีหญิงอื่น แต่เธอก็ไม่เคยคิดเลยว่าพี่ชายที่เธอทั้งรักทั้งหวงจะเป็นผู้บงการฆ่าพี่สะใภ้ได้ลงคอ แถมยังให้มือปืนลงมือในขณะที่เธอก็อยู่ด้วย โดยไม่ห่วงชีวิตของเธอเลยแม้แต่น้อย เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ มิลดาก็ยิ่งรู้สึกผิดต่อปริยพัฒน์ที่ต้องมาแต่งงานและใช้ชีวิตร่วมกับเมคิน แถมยังต้องอดทนกับน้องสามีที่แสนจะร้ายกาจอย่างเธออีก ที่สำคัญหากพ่อแม่ของเธอรู้เรื่องนี้ ทั้งสองต้องเสียใจมากแน่ๆ น้องมินไม่ต้องคิดมากนะ ขอแค่คุณเมฆยอมรับสารภาพ โทษก็จะเบาลง ปริยฉัตรกล่าว พลางลูบผมนุ่มของมิลดาเบาๆ เพื่อเป็นการปลอบใจ ผิดก็คงต้องว่าไปตามผิด มินไม่ได้ติดใจเรื่องนั้น แต่มินแค่รู้สึกผิดหวังในตัวพี่เมฆเท่านั้น แค่นอกใจภรรยา มินก็รับไม่ได้แล้ว แต่นี่ยังวางแผนฆ่าพี่พัดอีก มินรู้สึกผิดต่อพี่พัดจริงๆ มิลดากล่าวเสียงสั่น เธอใช้ความพยายามอย่างมากที่จะกลั้นน้ำตาไว้ พัดไม่เคยถือโทษโกรธเคืองใครเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเมฆหรือน้องมิ้น ขนาดพัดรู้ตัวว่ากำลังถูกปองร้าย พัดยังให้อภัยคนที่ทำร้ายพัดด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นน้องมิ้นอย่าคิดมากไปเลยนะคะ ปริยฉัตรเอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ก่อนจะดึงร่างของมิลดาเข้ามากอดไว้ ซึ่งอีกคนก็กอดตอบเธอเช่นกัน อ้อมกอดของปริยฉัตรนั้นทำให้มิลดารู้สึกอบอุ่นและสบายใจขึ้นมาก วันนี้มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นกับเธอมากมายเหลือเกิน แต่อย่างไรก็ตาม ขอเพียงมีอ้อมกอดจากคนที่เธอรัก เธอก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว เวลาผ่านไปครู่ใหญ่ มิลดาจึงผละจากอ้อมกอดของปริยฉัตรอย่างช้าๆ ขอบคุณมากนะคะ มิลดาชะงักไป เธอไม่แน่ใจว่าควรจะเรียกคนตรงหน้าว่าอย่างไรดี เรียกพี่ฉัตรก็ได้ค่ะ ปริยฉัตรเอ่ยพลางอมยิ้ม ค่ะ พี่ฉัตร นี่ก็ดึกแล้ว มินว่าเรานอนกันดีกว่า มิลดากล่าวด้วยความเขินอายที่ต้องเรียกชื่อที่แท้จริงของคนที่เธอรักเป็นครั้งแรก เธอก้มหน้าก้มตาหยิบหมอนและผ้าห่มมาจัดแจงให้เข้าที่ แต่ปริยฉัตรไม่อยากนอนตอนนี้ ปริยฉัตรคว้าข้อมือเล็กของมิลดาไว้ ก่อนจะดึงอีกคนให้หันมาเผชิญหน้ากับเธอ ดวงตาคมของปริยฉัตรทำให้มิลดารู้สึกเขินยังบอกไม่ถูก เพราะแววตาของปริยฉัตรที่กำลังมองเธออยู่นั้น เต็มไปด้วยไฟปรารถนาอันร้อนแรง ซึ่งเธอเองก็ไม่คิดจะปฏิเสธแต่อย่างใด เพราะเธอเองก็ต้องการปริยฉัตรมากเช่นกัน พี่รักน้องมิ้นนะคะ ปริยฉัตรเอ่ยเสียงหวาน ก่อนจะจูบที่หน้าผากของมิลดาอย่างแผ่วเบา ซึ่งคนเด็กกว่าก็หลับตาพริ้มเพื่อรับสัมผัสอบอุ่นจากคนตรงหน้า สักพัก ปริยฉัตรจึงถอนจูบออกมา และมองสบตากับมิลดา มิ้นก็รัก พี่ฉัตรค่ะ มิลดายังไม่ชินสักเท่าไหร่ที่ต้องเรียกชื่อของคนรัก ส่วนปริยฉัตรก็อมยิ้มน้อยๆให้กับท่าทางเคอะเขินของคนเด็กกว่า เวลาที่เรียกชื่อเธอ น้องมิ้นรู้ไหมคะ ว่าพี่น้อยใจมากแค่ไหนที่คืนนั้นน้องมิ้นเอาแต่เรียกชื่อพัด ปริยฉัตรกล่าวพลางยิ้มที่มุมปาก คืนไหนคะ มิลดาเอ่ยถามด้วยความงุนงง พลางนึกย้อนไปถึงหลายๆคืนที่ผ่านมา และในที่สุดเธอก็ได้คำตอบ ก็คืนที่เราเป็นของกันและกันไงคะ ปริยฉัตรเอ่ยด้วยรอยยิ้ม และนั่นก็ทำให้มิลดารู้สึกเขินจนหน้าแดงก่ำเป็นลูกตำลึง ก่อนที่เธอจะสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และเอ่ยกับคนตรงหน้าเสียงหวาน งั้นคืนนี้มิ้นขอแก้ตัวได้ไหมคะ แล้วพี่จะรอฟังนะคะ ปริยฉัตรเอ่ยกับคนตรงหน้าพลางอมยิ้ม ก่อนจะกดจูบลงไปที่ริมฝีปากบางของมิลดา แน่นอนว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้คงไม่มีทางจบลงเพียงแค่จูบ เพราะกว่าเธอทั้งสองคนจะอดทนและฝ่าฟันเรื่องราวต่างๆมาด้วยกันได้นั้น ต่างก็ต้องเสียใจและเสียน้ำตาไปไม่รู้กี่หยด ในตอนนี้เมื่อทุกอย่างชัดเจนแล้วว่าความรักของพวกเธอไม่ใช่เรื่องผิด ดังนั้นมันจึงไม่มีเหตุผลใดที่พวกเธอต้องเก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้อีก ปริยฉัตรและมิลดาต่างมอบความสุขให้แก่กันและกันครั้งแล้วครั้งเล่า จนกระทั่งเวลาผ่านไปพักใหญ่ และเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้า พวกเธอจึงได้นอนลงข้างกัน ซึ่งปริยฉัตรก็ดึงมิลดาไปกอดไว้ พี่ฉัตรมีความสุขไหมคะ มิลดาเอ่ยถามคนที่นอนกอดเธออยู่ พี่มีความสุขมากเลยค่ะ คำตอบของปริยฉัตรทำให้มิลดารู้สึกดีใจมากทีเดียว เธอกอดปริยฉัตรไว้แน่น ก่อนที่เรื่องของเมคินจะกลับเข้ามารบกวนจิตใจของเธออีกครั้ง มิลดาจึงเอ่ยกับคนรักด้วยน้ำเสียงที่แฝงความกังวลอยู่เล็กน้อย ได้อยู่กับพี่ฉัตรแบบนี้ มิ้นมีความสุขมากเลยค่ะ มากจนบางทีมิ้นก็กลัวว่าความสุขที่มีมันจะหายไป มิ้นแทบไม่อยากจะรับรู้เลยว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ปริยฉัตรเอื้อมมือมาลูบผมของคนรักอย่างเบามือ ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ไม่ว่าวันพรุ่งนี้หรือวันไหนๆ น้องมิ้นจะมีพี่อยู่เคียงข้างตลอดไปนะคะ ไม่ต้องคิดมากหรือกังวลอะไรทั้งนั้น พี่เชื่อว่าเรื่องราวทุกอย่างต้องคลี่คลายไปในทางที่ดี เมื่อได้ฟังคำพูดของปริยฉัตร มิลดาก็สบายใจขึ้น เธอยิ้มให้คนรัก ก่อนจะเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเช่นกัน ขอบคุณนะคะพี่ฉัตร มิ้นก็จะอยู่เคียงข้างพี่ฉัตรตลอดไปเหมือนกันนะคะ ปริยฉัตรยิ้มรับกับคำสัญญาของอีกคน ก่อนที่ทั้งคู่จะกระชับวงแขนที่กอดกันและกันให้แน่นขึ้น ราวกับจะยืนยันคำสัญญาระหว่างกัน จากนี้ไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนทั้งสองก็จะไม่มีทางปล่อยมือกันและกันอย่างเด็ดขาด